สวัสดีครับวันนี้ก็มาดูดวงกับครูหนุ่มรหัสพยากรณ์นะครับทางช่องรหัสพยากรณ์ Channel นะครับวันนี้ก็จะเป็นการทำนายดวงรายปีนะครับตลอดปี สองห้าหกเจ็ด นะครับเราก็จะเริ่มที่ ชาวราศีเมษก่อนนะครับก็คลิปนี้จะเป็นคลิปการทำนายดวงรายปีนะครับ เอ่อแล้วก็การทำนายดวงรายปีนี้ก็จะใช้ อ่านจากไพ่นะครับเพราะว่ามันจะไม่ได้ใช้อ่านจากดวงดาวนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะมีการอ้างอิงถึงตำแหน่งดวงดาวบ้างนะครับซึ่งจริงเอ่อมีคนมีหลายท่านที่อาจารย์หลายท่านที่ออกมาคุยในแง่ของการ อ่าน ภาพดวงจากดวงดาวไปเยอะแล้วผมก็มาเปลี่ยนเป็นการอ่านจากไพ่บ้างนะครับซึ่งการอ่านจากไพ่ในที่นี้ก็จะเป็นการอ่านจากไพ่ที่อิงตามหลักของระบบจากราศีเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะรับฟัง ไป ประกอบการวางแผนในการดำเนินชีวิตตลอดทั้งปีของชาวราศีเมษก่อนนะครับแล้วก็ในในแง่คลิปอันนี้นะครับ เอ่อเวลาเรามองเนี่ยก็คือจะพูดถึงพื้น เอ่อเหตุการณ์โดยทั่วไปของชาวราศีเมษตลอดทั้งปีนะครับแล้วก็รวมทั้งเหตุการณ์เจาะจงไปในเหตุการณ์ในในแง่ของเหตุการณ์รายเดือน ตลอดทั้งปีของชาวราศีเมษด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคลิปอันนี้ก็สามารถจะให้ข้อมูลค่อนข้าง ครบพอสมควรนะครับแล้วก็แต่ว่าเป็นคลิปที่การเป็นการทำนายดวงทั่วไปของชาวราศีเมษนะครับเพราะฉะนั้น อ่าก็พยายามขอให้ฟังไว้เป็นแนวทางนะครับเพราะว่าไม่ได้เจาะจงท่านใดท่านหนึ่งทางชาวราศีเมษโดยเฉพาะจะเป็นคลิปโดยรวมภาพโดยรวมทั่วไปนะครับ โอเคถ้าจาก ภาพไพ่ที่ปรากฏขึ้นมาเนี่ยเห็นว่าปีนี้นะครับเป็นปีที่ค่อนข้าง จะต้อง ต่อสู้ค่อนข้างพอสมควรนะครับ สังเกตนะครับเป็นปีของการต่อสู้ดิ้นรนพอสมควรสำหรับชาวราศีเมษนะครับ แต่ว่าการต่อสู้ดิ้นรนในปีนี้ก็ถือว่าจะมี เอ่อเรียกว่ามีโอกาสต่างๆครับว่ามี รายได้เข้ามาค่อนข้างโอเคระดับ พอสมควรเลยครับถือว่าพอใจหรือนี่เราพอใจชาวราศีเมษนะครับ เป็นปีที่ค่อนข้างจะมีรายได้เข้ามาเป็นกอบเป็นกำของชาวราศีเมษนะครับสังเกตว่า เราจะเห็นว่ามีไพ่คิง เหรียญนะครับถือว่ารายได้ค่อนข้าง น่าพอใจครับ ค่อนข้างเยอะพอสมควรก็ถือว่าโอเคเลยนะครับแล้วก็ในแง่ของ เขาเรียกว่าอาจจะเป็นปีที่ต้อง ฟาดฟันขึ้นพอสมควรนะครับเพราะเห็นว่าใบแรกจะขึ้นมาเลยครับเห็นว่าเป็น ไพ่เจ็ดดาบนะครับเพราะว่าอาจจะต้องเป็นปีที่มีลูกล่อลูกชนนะครับ เวลาทำอะไรเราก็ต้องทันคนหน่อยนะครับสำหรับปีนี้นะครับสำหรับชาวราศีเมษนะครับ เป็นปีที่ค่อนข้างถือว่า ต้องอย่าเขาเรียกว่าอย่าอ่อนข้อใครง่ายๆนะครับปีนี้จะทำอะไรแต่ละครั้งต้องคิดแล้วคิดอีกนะครับเพราะเราต้องต้องในแง่ต้องทันคนระวังคนแบบ เขาเรียกว่ามีแผนล่อลวงอะไรต่างๆก็ขึ้นขึ้นมาก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นไพ่ก็เตือนไว้ส่วนหนึ่งแต่ว่าถือว่ายังไงก็เราก็จะผ่านพ้นไปได้เพราะเป็นปีที่ต้องเขาเรียกว่าต้องใช้อาศัยความ เก๋าพอสมควรนะครับสำหรับชาวราศีเมษเพื่อจะให้ผ่านพ้นปีนี้ปี สองห้าหกเจ็ด ไปได้อย่างค่อนข้างดีนะครับ ซึ่งชาติโดยโดยรวมภาพโดยรวมจากไพ่ที่ปรากฏขึ้นมาเนี่ย เห็นเลยว่า ในแง่ของการศึกษาอาจจะมีการศึกษา มีว่าเวลาที่ไปศึกษาต่อเนื่องต่างๆก็ได้นะครับแล้วก็ในแง่ของ เอ่ออาจจะได้โชคลาภจากบ้านก็ได้ด้วยนะครับเป็นปีนี้นะครับเป็นปีที่อาจจะได้โชคลาภจากบ้านนะครับ แล้วก็เป็นปีที่จะได้ค่อนข้าง จะดีในแง่ของ เอ่อลูกหลานค่อนข้างประสบความสำเร็จค่อนข้างดี นะครับเป็นปีที่จะได้ข่าวดีจากการลงทุนทำธุรกิจใหม่ๆก็ได้นะครับจากลูกจากหลานก็ได้นะครับแล้วก็เป็นปีที่ค่อนข้างจะได้ สำหรับผู้ที่งานงานประจำถือว่างานประจำค่อนข้างให้ผลค่อนข้างโอเคระดับหนึ่งแล้วก็สุขภาพถือว่ายังโอเคไปได้ค่อนข้างดีนะครับในแง่ปีนี้สุขภาพนะครับ ส่วนในแง่ของคู่ครองนะครับคู่ครองก็ถือว่าหุ้นส่วนก็ถือว่ายังไปโอเคได้ครับสำหรับใครที่ยังโสดนะครับ ก็อาจจะเป็นปีที่มีคนเข้ามาคุยด้วยค่อนข้างเยอะหน่อยมีช้อยให้เลือกค่อนข้างเยอะหน่อยสำหรับชาวโสดแต่ว่าถ้าคนที่มีครอบครัวแล้วต่างๆก็ยังก็ยังก็ยังไปได้ค่อนข้างโอเคนะครับ แล้วก็เป็นปีที่อาจจะต้องมีการเดินทางไกลด้วยนะครับเพราะไพ่เดินทางก็ขึ้นมาด้วยนะครับเห็นว่ามีไพ่เดินทางขึ้นมาด้วยนะครับ แล้วก็จะเป็นปีที่ค่อนข้างดีในแง่ของการมีคนอุปถัมภ์นะครับอาจจะได้มีโอกาสไปต่างประเทศก็ได้นะครับหรือว่ามีการริเริ่มใหม่ๆนะครับมีผู้อุปถัมภ์ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็เป็นปีที่การงานถือว่าค่อนข้างดีเลยครับสำหรับชาวราศีเมษนะครับเพราะขึ้นมาเป็นอัศวินเหรียญขึ้นมาตัวนี้เห็นไหมครับ แล้วก็เป็นปีที่ค่อนข้างมีลาภมีผลนะครับ ขึ้นมาด้วยนะครับ ถือว่าขึ้นมาเป็นไพ่สามเหรียญคือถือว่าใช้ได้นะครับเป็นปีที่ค่อนข้าง จะดีในแง่ของลาภผลฉันบอกว่าเป็นปีนี้ชาวชาวราศีเมษทั้งปีเนี่ยฮะ ก็ค่อนข้างจะ มีเขาเรียกว่า ลาภผลขึ้นมานะครับซึ่งจริงๆถ้าจะพูดถึงเปรียบเทียบกับทางด้าน ดวงดาวนะครับจะเห็นว่าปีนี้จะเป็นปีที่พฤหัสจะย้ายเข้า ภพกดุมภะนะครับของชาวราศีเมษนะครับก็หลังจากเดือนเมษายนแล้วนะครับก็ก็จะเป็นปีที่ค่อนข้างได้เงินได้ทองค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ในแง่ของ แต่ในแง่ของในแง่ของสุขภาพก็ต้องให้ระวังไปบ้างเพราะว่าในแง่ของภพวินาศขึ้นไพ่ห้าเหรียญนะครับคุณอาจจะต้องมีการเตรียมเผื่อที่จะต้องเอ่อรักษาตัวหรือว่ามี การเจ็บป่วยบ้างขึ้นมาแต่ว่าถ้าระวังตัวดีผมว่าก็น่าจะผ่านไปได้นะครับ ซึ่งสังเกตว่าถ้าดูจากภาพ ว่าใบนี้จะเห็นว่าโดยรวมเนี่ยในแง่ของการทรัพย์สินเงินทองถือว่าค่อนข้างดีนะครับจะตรงกับภาพของดวงดาวบน บนจากราศีเลยนะครับซึ่งเห็นว่าแง่ของการเงินทองลาภผลการงานถือว่าค่อนข้างดีนะครับเพียงแต่ว่าการงานต่างๆก็ถือว่าเป็นปีที่ค่อนข้างมีลูกล่อลูกชนนะครับ เอ่อเขาเรียกว่า เอ่อต้อง ต่อสู้ดิ้นรนนะครับหยุดนิ่งไม่ได้นะครับ แต่โดยรวมการงานถือว่าจะมีผู้อุปถัมภ์ค่อนข้างใช้ได้แต่ผมก็เตือนให้ระวังในแง่ของสุขภาพไปด้วยนะครับ แต่ว่าจะมีโอกาสที่จะมีการเริ่มงานใหม่ๆได้ด้วยนะครับสำหรับชาวราศีเมษทั่วไปนะครับคราวนี้เราจะมาดูในแง่การอ่านแต่ละเดือนนะครับว่าแต่ละเดือนจะเกิดขึ้นอะไรขึ้นบ้างซึ่งสังเกตนะครับผมจะเริ่มอ่านตั้งแต่เดือนมกราคมไปก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าเดือนมกราคมจะเห็นว่าเดือนมกราคมนะครับก็จะเป็นเดือนที่ค่อนข้าง มีลาภผลค่อนข้างมาเป็นกอบเป็นกำนะครับอาจจะเป็นเดือนที่ได้โบนัสเข้ามานะครับหรือว่าเป็นเดือนที่ได้รางวัลต่างๆเข้ามาก็ได้นะครับสำหรับเดือนนี้นะครับเดือนมกราคมของชาวราศีเมษถือว่าจะเป็นเดือนที่ได้มีเงินมีทองเข้ามานะครับเดือนกุมภาพันธ์ก็เช่นเดียวกันครับ ก็จะเป็นเดือนที่มีเงินเข้ามารายได้ค่อนข้างดีนะครับในเดือนมกราคมกุมภาพันธ์เป็นเดือนที่มีเงินมีทองเข้ามาแต่แต่ว่าให้ระวังในเดือนมีนาคมนะครับมีนาคมเนี่ยอาจจะเป็นเดือนที่ใช้จ่ายจนเกินตัวได้นะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีเมษให้ระวังนะครับเดือนอาจจะมีการใช้จ่ายเงินจนเกินตัวเกินไปในแง่ของเดือน มีนาคมก็ได้ครับพอมาเดือนเมษายนก็ การทำการต่างๆกิจการต่างๆในเดือนเมษายนนะครับไม่ว่าจะเป็นค้าขายหรือทำงานต่างๆก็ให้ระวัง คู่สัญญาหรือว่าเพื่อนร่วมงาน เขาเรียกว่าหลอกลวงหรือว่าให้ข้อมูลไม่จริงกับเราบ้างนะครับให้ระวังตัวไว้บ้างนะครับ แต่พอเป็นเดือนพฤษภาคมก็จะเป็นเดือนที่มีโชคลาภอีกเดือนหนึ่งนะครับก็จะมีเงินมีทองเข้ามาค่อนข้างดีในแง่ของเดือนพฤษภาคมแล้วก็ต่อด้วยเดือนมิถุนายนก็จะเป็นเดือนที่ค่อนข้างมีเงินมีทองเข้ามาต่อเนื่องก็ถือว่าจะเป็นในแง่ของการค้าขายการทำงานด้วยนะครับ แล้วก็เดือนกรกฎาคมก็จะเป็นอีกเดือนที่ค่อนข้างดีเช่นกันนะครับจึงว่าดูภาพโดยรวมทั้ง ทั้งปีค่อนข้างจะเป็นปีที่ดีสำหรับชาวราศีเมษนะครับแล้วก็ในแง่ของเดือน มิถุนายนกรกฎาคมก็เดือนสิงหาคมก็จะเป็นเดือนที่ค่อนข้าง การงานค่อนข้างให้ผลค่อนข้างดีครับ ต่อจากนั้นจะเป็นเดือน กันยายนก็จะถือว่าเป็นเดือนที่ค่อนข้างดีอีกเดือนหนึ่งนะครับ ในแง่ของการได้รับข่าวดีในแง่ของครอบครัวนะครับในแง่ของการ เจ้านายอุปถัมภ์ต่างๆนะครับหรือว่าโดยเฉพาะถ้าคนที่มีเจ้านายเป็นเพศหญิงก็ค่อนข้างค่อนข้างอุปถัมภ์ดีในแง่ของเดือนกันยายน แล้วพอเป็นเดือนตุลาคมก็จะเป็นเดือนที่อาจจะต้องมีสีสันหน่อยเป็นการใช้จ่ายไปเที่ยวท่องเที่ยวต่างๆก็ได้นะครับในเดือนของเดือนตุลาคมนะครับ พอเข้าสู่เดือนพฤศจิกายนก็จะเป็นเดือนที่อาจจะต้องได้เดินทาง ไปยังที่ต่างๆจะเป็นการเดินทางต่างประเทศก็ได้นะครับเดือน เดือนพฤศจิกายนนะครับ พอมาเดือนธันวาคมนี่ก็คือจะเป็นเดือนที่ค่อนข้างอาจจะเป็นเดือนของการเฉลิมฉลองแล้วล่ะเดือนธันวาคมของปีสองพันเจ็ดสำหรับชาวราศีเมษนะครับนี่คือภาพรวม ในแต่ละเดือนของชาวราศีเมษทั้งปีซึ่งถ้าเราฟังแบบนี้ก็คือจะเห็นว่าโดยรวมทั้งปีของชาวราศีเมษจะมีอุปสรรคค่อนข้างน้อยให้ระวังที่จะต้องระวังก็จะเป็นในแง่ของเดือนมีนาและก็เมษายนนะครับ ที่จะต้องมีอุปสรรคเข้ามาจะต้องระวังนะครับ สำหรับชาวราศีเมษตลอดทั้งปี สองห้าหกเจ็ด นะครับซึ่ง ถ้าเราดูในแง่ของวันที่ค่อนข้างจะเป็นวันที่โชคดีของชาวราศีเมษเนี่ย ที่จะเห็นชัดๆเนี่ยจะเป็นวันศุกร์นะครับวันศุกร์จะเป็นวันที่ค่อนข้างให้โชคให้ลาภนะครับ วันศุกร์แล้วก็จะเป็น วันศุกร์จะเป็นวันที่ดีที่สุดในแง่ของการ ทำการได้ตังค์ของชาวราศีเมษตลอดทั้งปีนี้นะครับถ้าผมดูจากแผนภาพของไพ่ขึ้นมาตลอดทั้งปีนะฮะ โอเค จากนั้นเราก็จะมาดูในแง่ของ เจาะลึกไปในแง่ของเรื่องการเงินการงาน ความรักแล้วก็สุขภาพกันเราเริ่มที่การเงินก่อนแล้วกันนะครับ การเงินของชาวราศีเมษตลอดทั้งปี สองห้าหกเจ็ดนี่นะครับถ้าเราดูจากไพ่ ขึ้นมาผมจะดึงไพ่มาห้าใบนะครับ เกี่ยวว่าการเงินเห็นไหมมีอัศวิน ถ้วยไอ้อัศวินเหรียญนะครับอัศวินเหรียญขึ้นมามีไพ่ The Lover ขึ้นมานะครับ มีเจ็ดดาบขึ้นมาเห็นไหมครับแล้วก็มีไพ่ เด็กถือดาบขึ้นมาด้วยนะครับแล้วก็แง่ของ The Wheel of Fortune ซึ่งจริงๆสังเกตว่าถ้าดูจากภาพรวมของไพ่เขียนว่าการเงินค่อนข้างโอเคไหมคิงคิงเหรียญขึ้นมานี่ถือว่าเงินใช้ได้เลยมี The Lover ขึ้นมาถือว่าการเงินใช้ได้ไม่แต่ก็ต้องระวังในแง่ของการใช้จ่ายไว้ด้วยนะครับเพราะว่าขึ้นไพ่เจ็ดดาบแล้วก็เด็กถือดาบขึ้นมาต้องให้ระวังเรื่องการใช้จ่ายด้วยแต่ปรากฏว่ายังไงก็จะมีโชคดีเรื่องการเงินเพราะว่าขึ้นไพ่ The Wheel of Fortune ขึ้นมาด้วยนะครับนี่จะเป็นภาพรวมของ เจาะเรื่องในแง่ของเรื่องการเงินของชาวราศีเมษนะครับตลอดทั้งปี สองห้าหกเจ็ด คราวนี้เรามาเจาะในแง่ของเรื่องการงานกันการงานของชาวราศีเมษนะครับ ปรากฏว่าขึ้นไพ่เด็กถือถ้วยมาก่อนนะครับ จากนั้นเราก็ขึ้นไพ่ Chariot ขึ้นมานะครับ แล้วเราก็ยังได้ไพ่ แปดไม้นะครับ นี่คือเรื่องการงานนะครับ จากนั้นเราก็จะมาได้ไพ่ The Fool นะครับ อีกไพ่หนึ่งก็จะเป็น ไพ่สามดาบนะครับการงานนี้นะครับจะเห็นว่าภาพรวมของการงานเนี่ยถือว่าเด็กถือถ้วยถือว่ากับ Chariot ถือว่าแปดไม้แล้วก็ The Fool ถือว่าการงานก็โอเคค่อนข้างดีนะครับเพียงแต่ว่าพอมาขึ้นมาให้สามดาบก็ต้องระวังอาจการงานอาจจะมีอุปสรรคติดขัดไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถึงแม้จะมีการงานที่ดีก็ต้องระวัง ในแง่ของการติดขัดอุปสรรคแต่ว่าถือว่าสามดาบเป็นอุปสรรคที่ไม่เยอะนะครับเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมของการงานชาวราศีเมษตลอดทั้งปี สองห้าหกเจ็ด ก็ถือว่าก็ถือว่าการงานก็ถือว่าผมว่าให้ประมาณสักแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ นะครับแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ได้เลยนะครับซึ่งจะมาตรงกับในที่ผมทายโดยดูจากภาพรวมของไพ่ในในรอบแรกนะครับที่ขึ้นมาก็จะไปใกล้เคียงกันนะครับนี่คือภาพรวมของ ของด้านการ งานนะครับคราวนี้เรามาดูเรื่องความรักนะความรักในที่นี้จะเป็นความรักโดยรวมครับไม่ได้เจาะจงว่าเป็นคนโสดหรือว่าคนที่มีครอบครัวแล้วนะครับซึ่งความรักโดยรวมของชาวราศีเมษตลอดทั้งปี สองห้าหกเจ็ด ที่เห็นว่าขึ้นไพ่ The Emperor ก่อนนะครับขึ้นมาเป็นไพ่ The หกถ้วยด้วยนะครับ แล้วก็ขึ้นมาเป็นไพ่สามเหรียญนะครับไอ้ห้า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 เหรียญนะครับ แล้วก็มาเป็นไพ่เด็ก ถือเหรียญนะครับ แล้วก็จะมาเป็นไพ่ หกไม้นะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยถ้าเห็นว่าภาพรวมเนี่ย โดยรวมถือว่าค่อนข้างดีนะครับในแง่ของความรักในแง่ของความรักของชาวราศีเมษเห็นว่า Emperor ขึ้นมาก็มีความอุปถัมภ์หกถ้วยขึ้นมากบอุปถัมภ์ที่แต่ว่าอาจจะมีสะดุดบ้างในแง่ของความสัมพันธ์ แต่ขึ้นมาเป็นห้าถ้วยอาจจะมีการห่างกันบ้างนะครับแต่ว่าถือว่าไม่ได้เยอะเพราะโดยรวมคือตามด้วยเด็กถือเหรียญนะครับกับหกไม้ก็ถือว่าโดยรวมเนี่ยความรักก็ถือได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างดีอาจจะมีขลุกขลักบ้างนะครับ ก็ต้องอยู่ที่การศิลปะในการคุยกันเจรจากันมากกว่านะครับ แต่ว่าโดยรวม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่า ภาพรวมของความรักของชาวราศีเมษค่อนข้างดีนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูกันในแง่ของสุขภาพกันนะครับสุขภาพโดยรวมของชาวราศีเมษเป็นยังไงบ้างปรากฏว่าขึ้นไพ่ The Hermit นะครับเม Hermit ขึ้นมาครับ ต่อจากนั้นขึ้นไพ่ The High Priestess หรือว่าราชินีพระจันทร์นะครับ แล้วก็ขึ้นไพ่ สี่ถ้วยนะครับ ต่อมาจะเป็นไพ่หนึ่งไม้นะครับ แล้วก็ตามด้วย ไพ่สองถ้วย สังเกตนะครับถ้าเรามองจากไพ่ห้าใบนี้คือแสดงว่าสุขภาพโดยรวมของชาวราศีเมษตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่อนข้างโอเคค่อนข้างดีนะครับเพราะว่า Hermit ก็ถือว่าเอ่อเป็นคนคุ้มครอง The High Priestess ถือว่าดีเพียงแต่ว่าจะมีสีถ้วยอาจจะมีอาการเป็นหวัดบ้างภูมิแพ้บ้างเกิดขึ้นก็ระวังนะครับสุขภาพเล็กน้อยนะครับแล้วก็หนึ่งไม้กับสองถ้วยถือว่าเป็นไพ่ที่ดีเพราะฉะนั้น ถ้าเรามองในภาพรวมอย่างนี้จะเห็นว่าโดยรวมสุขภาพของชาวราศีเมษทั้งปีเนี่ยสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดถือว่าใช้ได้นะครับ ผมว่าโดยรวมก็ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่ายังสุขภาพที่ดีอยู่ถือว่าเท่ากับเป็นปีที่ค่อนข้างโชคดีนะครับสำหรับชาวราศีเมษไม่ว่าจะเป็นการมองจากภาพรวมของไพ่นะครับการเจาะในแต่ละเดือนนะครับ แล้วก็การมอง ในแง่ของ การงานนะครับไอ้การเงินการงานความรักและก็สุขภาพโดยรวมตลอดทั้งปีของไพ่ของของชาวราศีเมษตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งถือว่าผมว่าเป็นปีที่ค่อนข้างดีปีหนึ่งของชาวราศีเมษนะครับ และถ้าเรามองดูในแง่ของ ตัว ดาวจริงๆบนท้องฟ้าก็จะใกล้เคียงกันด้วยเพราะว่าเป็นปีที่ค่อนข้างดีของชาวราศีเมษในแง่ของการเงินทองเพราะว่า จากดาวพฤหัสเนี่ยนะก็จะโคจรไปอยู่ภพกระดุมพระ ซึ่งเป็นภพการเงินของชาวราศีเมษนะครับ ซึ่งอันนี้ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะครับในแง่ของ ของเรื่องการเงินด้วยนะครับแต่ว่าไพ่ก็จะเป็นมองไพ่การมองอาจจะไพ่ก็จะเป็นการมองในอีกมิติหนึ่งของของชาวราศีเมษนะครับซึ่งซึ่งก็ไม่จะเป็นไม่ได้มองจากมุมของดวงดาวครับแต่ว่าก็จะมีอะไรส่วนใหญ่ที่มันจะมีหลายส่วนที่ใกล้เคียงกันนะครับโอเคถ้าเห็นว่าคลิปนี้มี เอ่อมีประโยชน์นะครับก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่กดติดตามนะครับแล้วก็ ยังไงก็ตามก็ ถ้าสนใจจะเรียนวิชาพยากรณ์ด้วยไพ่ก็สามารถทักมา ในไลน์แอดที่ที่อยู่ในยอดทุกด้วยนะครับผมก็มีการสอนวิชาพยากรณ์ด้วยไพ่ด้วยนะครับนอกเหนือจากการสอนวิชาเลขเจ็ดตัวเข้าทางนะครับแล้วก็จะมีการเปิดวิชาอื่นตามมาอีกบางทีต้องจัดเอกสารก็จัดเวลานิดหนึ่งก็เลยไม่สามารถจะเปิดพร้อมกันทีสิบวิชาต่างๆไม่ได้ก็คือต้องค่อยๆทยอยเปิดนะครับ โอเคก็วันนี้ในแง่ของการทายดวงทั้งปีของชาวราศีเมษนะครับ ตลอดปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก็จะจบจะเป็นเท่านี้ครับก็ยังไงก็ติดตาม รับชมสำหรับชาวราศีอื่นนะครับก็ติดตามรับชมในแง่คลิปอื่นนะครับที่ตรงกับราศีของท่านต่อไปนะครับแล้วก็ ในแง่ของการทำนายดวงรายเดือนก็อาจจะมีทยอยกันออกมาทีก็ต้องขอเวลาจัดทำคลิปก่อนนะครับเพราะว่าการทำคลิปแต่ละแต่ละคลิปนี้ก็ต้องใช้เวลาพอสมควรกันนะครับโอเคงั้นก็พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ